ครับสวัสดีครับเมิร์4x4 ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ Hilux ตัววีโก้แชมป์นะครับมาอัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับที่ร้านเมิร์ด4x4นะครับด้วยการติดตั้งโช้ค Mono SS Mono Tube นะครับ ที่คือโช้คหน้าหลังของ Mono SS เป็น monotube กึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันมาพร้อมระบบวาล์ว auto คอยควบคุมให้ช่วงล่างเพิ่มแรงดีดทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือนอาการโคลง สังเกตได้ว่าโช้ค Mono SS Monotube นะครับขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่กว่าโช้คเดิมที่มาจากโรงงานเท่าตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คด้านหลังและโช้คด้านหน้า ด้วยคุณสมบัติของโช้ค Mono SS เป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันมีระบบวาล์ว auto ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงด้วยระบบวาล์ว auto ทำให้ช่วงล่างลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ท่านที่ใช้รถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับหรือรถ PPV อยากเปลี่ยนช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายโช้ค Mono SS ชุดช่วงล่าง Mono SS นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย นอกจากนี้นะครับเราอัปเกรดระบบเบรกใหม่นะครับเปลี่ยนจานขยาย340พร้อมกับคาลิเปอร์ใหม่ผ้าเบรกใหม่นะครับ เมิร์ด4x4บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 บริการอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย ด้านหน้ากระบะวีโก้แชมป์นะครับเราจะทำการติดตั้งโช้ค Mono SS แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่นะครับ เราทำการติดตั้งโช้ค Mono SS คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้ค Mono SS แบบ monotube ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่นะครับติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานในรถกระบะวีโก้แชมป์นะครับเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งโดยระบบวาล์ว auto ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดีทำให้อาการสะเทือนไปยังห้องโดยสารลดลงนั่งโดยสารนุ่มนวลสบายควบคุมรถได้ดีสมรรถนะหนึบนิ่ง นี่คือโช้คอัพ Mono SS แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน คู่กับสปริงเดิมๆที่เราทำการติดตั้งในรถกระบะวีโก้แชมป์ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายนะครับตรงมาที่เมิร์ด4x4บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ กระบะ Hilux วีโก้แชมป์นะครับอัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยโช้ค Mono SS คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้คอัพโมโน SS monotube แก๊สผสมน้ำมันที่มีขนาดกระบอกใหญ่ มีระบบวาล์ว Auto ทันทีที่สปริงและแหนบดีดตัวโช้คอัพโมโน SS จะเพิ่มแรงหน่วงตาม แรงหน่วง control ให้สปริงและแหนบลดแรงดีดทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร และเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง โช้คอัพโมโน SS สินค้ารับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโล เสีย 1 ตัวเปลี่ยนหรือเคลมใหม่ให้ 2 ตัว หมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ นี่คือจุดเด่นของโช้คอัพโมโน SS ด้านหน้ารถกระบะ Hilux VIGO Champ มาอัปเกรดระบบเบรกใหม่ โดยเปลี่ยนจานขยายจากเดิม 290 กว่ามิลเป็น 340 พร้อมกับคาลิเปอร์ใหม่ที่มีขนาดลูกสูบใหญ่ และผ้าเบรกที่มีขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระยะเหยียบเบรกแบบสั้นลง Hilux VIGO Champ นะครับมาอัปเกรดระบบเบรกใหม่นะครับ จากจานขยายเดิม 290 กว่ามิลนะครับ เป็น 340 มิล พร้อมกับลูกสูบของคาลิเปอร์ที่มีขนาดกระบอกใหญ่นะครับทำให้ระยะเบรกสั้นลง เบรกอย่างมั่นใจ Hilux VIGO Champ มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่ด้านหน้า โดยโช้คอัพโมโน SS monotube คู่กับสปริงเดิมที่มาจากโรงงาน พร้อมระบบดิสเบรกหน้าใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการเหยียบเบรก และขับขี่อย่างมั่นใจ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย ตรงมาที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ด้านหลังรถกระบะ Hilux VIGO Champ นะครับ เราทำการติดตั้งโช้คอัพโมโน SS นะครับ ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ ลูกสูบใหญ่เมื่อเทียบกับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงาน การติดตั้งโช้คอัพโมโน SS คู่กับสปริงเดิมและแหนบเดิมนะครับโช้คอัพโมโน SS เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารด้วยขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่คอยควบคุมการดีดของตัวแหนบได้ดีนะครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ ตรงมาที่เมิร์ด 4x4 นะครับ Hilux VIGO Champ กับโช้คอัพโมโน SS monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีระบบวาล์ว Auto เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารด้วยขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ ติดตั้งคู่กับแหนบเดิมๆที่มาจากโรงงานโช้คอัพโมโน SS จ่ายน้อยๆได้นุ่มเยอะๆ คุณภาพเกินราคา รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายนะครับ ติดตั้งโช้คอัพโมโน SS เมิร์ด 4x4 ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7